ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ ก็อากาศ ครึ้มๆนะครับผมเดี๋ยวมาดู ท้องฟ้าจะเป็นอย่างนี้นะครับช่วงเช้าๆวันนี้ ก็เหมือนจะมีเมฆฝน มาแล้วนะครับผมถ้ามาก็ดีนะครับทำให้ อากาศเย็นสบายแล้วก็ช่วย ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามและก็ได้รับ น้ำจากธรรมชาติน้ำฝนนะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเสนอต้นมะริดนะครับซึ่งผมได้ปลูกไว้อยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็ได้ซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ลงในถุงดำอย่างนี้เลยนะครับ ถุงดำอย่างนี้ อันนี้ต้นอยู่ ประมาณ 60-70 เซนแล้วนะครับผมนี่ต้นมะริด 4 เดือนนะครับก็เอามาตั้งแต่ต้นประมาณนี้ อันนี้ความสูงของเขาอยู่ได้ประมาณ30 เซน 4 เดือนประมาณ30 เซนก็ถือว่า โตไวนะครับสูง แต่ว่าอยู่ที่ต้นนะฮะถ้าอย่างต้นนี้ก็ได้ประมาณ10 กว่าเซนนะครับ ต้นนี้อยู่ที่ต้นว่าต้นไหนจะ รากมันจะเดินดียังไงนะครับผม ก็อยู่ที่ต้นแต่ว่าการใส่ปุ๋ยการบำรุงรักษาดูแล ผมจะให้เท่ากันนะครับการให้น้ำแต่ว่าต้นจะโตไม่เท่ากันนะฮะ ก็ประโยชน์ของต้นมะริดก็เป็นไม้ป่านะครับ ซึ่งหายากมากนะครับแถว ภาคอีสานน่าจะหาน้อยนะครับผมถึงมีก็มีแต่เขาซื้อมาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ตามป่าธรรมชาติน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้นมะริดมันจะมีลูกมีผลออกมานะครับเป็นต้นที่มีผลไม้สามารถกินได้หอมเหมือนกล้วยหอมนะครับ สามารถเอาลูกเอาผลมากินได้แล้วก็มีเมล็ด การขยายพันธุ์ก็ด้วยเมล็ด นะครับ ก็ผมเคยซื้อเมล็ดมาเพาะก็ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผม ก็ซื้อต้นมาก็ โอ้ยใช้ได้ แล้วก็ลักษณะของลำต้นนะครับของต้นมะริดก็จะต้นใบ หนาๆอย่างนี้ครับผมถ้าต้นเขาอุดมสมบูรณ์ใบจะยาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็การผลิ ใบของต้น จะน้อยมากครับแทบไม่มีเลยนะครับตั้งแต่มาปลูก4 เดือนนะครับไม่มีการผลิใบ นะครับซึ่งใบจะอยู่นานมากเนี่ยเป็นใบแก่ๆนะครับอยู่นานมากตั้งแต่ ซื้อมานะครับ ไม่มีการผลิใบเลยนะครับ ถ้ามีก็จะน้อยมากนะครับผม นี่ลำต้นของต้น ก็ผมที่เหลืออยู่ก็4 ต้นนะครับผมที่ซื้อมานะครับ4 ต้นผมว่าจะ นำไปปลูกที่ สวนต่างจังหวัด ต้นจะยาวสวยนะครับลำต้นสวยแล้วก็เป็นร่มเงาดีแล้วก็มีลูก นี่ต้นสวยครับผมใบ ใบจะยาวอย่างเงี้ยยาวๆนะครับแล้วก็หนานะครับ ยาวๆจะหนาสวยครับผมชอบ นะครับ ก็ประโยชน์ของต้นมะริดก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นว่า ผลเอามากินเป็นอาหารและก็ขยายพันธุ์ได้นะครับผม นะครับ ก็ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับลูก สำหรับผลมะริดก็ลูกละประมาณ100 บาทนะครับ ถ้าไปซื้อตามอินเทอร์เน็ต หรือว่าไปซื้อที่สวนอันนี้ผมไปเอาที่สวนเลยนะครับที่สวนเขา เพาะเมล็ดขาย นะครับ เขาเพาะต้นมะริดขายเขาปลูกเป็นไร่นะครับ เป็นพันต้นนะครับ พอเป็นต้นไม้ที่หายาก แทบไม่มีเลยนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ แล้วก็ลำต้นนะครับถ้าต้นใหญ่ ก็สามารถเอาลำต้นมาทำประโยชน์ได้หลายอย่างเช่นสร้างบ้านนะครับหรือว่าทำเป็นเครื่องดนตรี นะครับ เป็นไม้ที่ราคาสูงครับผม อย่างเช่น นะครับเอามาทำกีตาร์เอามาทำเป็นเครื่องดนตรีต่างๆนะครับจะทำให้เสียงมันดีนะครับ และก็น้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานนะครับผม นี่สำหรับต้นมะริดเอามาทำเครื่องดนตรีต่างๆนะครับ แล้วลำต้นมันทน นะครับ ทนมากนะครับถ้าเกิดว่ามันต้นสูงโตแล้วนะครับลำต้นจะเป็นไม้ป่ามันจะทนนะครับ ก็ ผมเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะนำไปปลูกที่ สวนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสำหรับต้นมะริด นะครับสี่ต้น ก็แตกต่างกันไปนะครับ ต้นนี้จะตัวเล็ก อาจจะมีแมลงพวกมด นะ นี่มันมีแมลงมดผมไม่ได้เอา ยา ไล่แมลงนะครับ ต้องมาไล่มด นะครับ พวกมดแมลงมันมากัดใบอ่อนนะครับมันชอบนะครับผมใบอ่อนจะอร่อย นะครับ ต้นนี้จะตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าการบำรุงรักษาดูแลผมให้เท่ากันนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่น้ำให้เท่ากันแต่ว่าต้นจะเจริญงอกงามแตกต่างกัน ก็แล้วแต่ต้นไปนะครับสี่ต้นนะครับสวยงามนะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับต้นมะริด นะครับ แต่ว่าไม่กล้าซื้อมาเยอะเพราะว่าต้นเล็กๆนะฮะต้นละ100นะครับ ก็ค่อนข้างแพงถ้าต้นประมาณนี้ถ้าไปขายน่าจะ150หรือว่า200แล้วนะครับนี่ต้นประมาณนี้200 300นะฮะ ได้อยู่200 300นะครับ ต้นประมาณนี้นะครับมันไม่ตายแล้ว นะครับ ลำต้นก็เป็นสีดำๆนะครับอย่างนี้ นะครับ เป็นไม้ที่ให้ร่มเงาแล้วก็น่าปลูกแล้วก็ให้ผลได้นะครับ ให้ผลกินตลอดปีมันจะออกลูกทั้งปีนะครับไม่มีฤดู สำหรับต้นผลมะริด นะครับ ออกลูกได้ทั้งปีเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นไม้ป่าน่าปลูกนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบไม้ป่า ปลูกป่าก็น่าจะปลูกติดไว้นะครับ ในสวนนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับเป็นต้นไม้ที่หายาก แทบไม่มีแล้วนะครับผมในประเทศไทยก็มีไม่กี่ที่ ที่เขาเพาะจำหน่ายแล้วก็ขยายพันธุ์พืชนะครับผมก็มีไม่กี่ที่นะครับ ในประเทศไทยมี ที่เห็นอยู่ 2-3 ที่นะครับ แล้วก็ตามป่าไม้ก็ไม่มีแล้วนะครับผม เพราะว่าเป็น แล้วก็ไม่อยู่ในพจนานิคมของประเทศไทยเลยนะครับที่ว่าจะมีต้นมะริดเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่เหมือนจะ สูญพันธุ์นะครับผม ก็จะให้ดูฮะ ต้นไม้ที่หายาก นะครับแทบไม่มีแล้วนะครับผม นะครับผมก็ได้มา4ต้นนะครับ ก็เพาะเดี๋ยวจะนำไปปลูกที่สวน ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ4เดือนผมเลี้ยงไว้ นะครับ4เดือน ใส่ในถุง ใหญ่นะครับผม ก็เติมปุ๋ยนะครับเติมปุ๋ยให้ตลอดนะครับ จะเป็น ปุ๋ยหมักโบกาชิหรือว่าปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับก็เติมให้ตลอดเลยนะครับผม ก็ใส่ไม่เยอะนะฮะใส่ประมาณ1กำมือนะครับ ครั้งละ1กำมือแล้วก็รดน้ำนะครับ เพื่อเขามีสารอาหารในถุงนะครับ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอขอบพระคุณมากครับผมที่เอามา ที่รับชมคลิปนี้จนจบในนี้ผมจะให้ดูว่าต้นไม้ที่หายากที่ผม นำมาปลูกผมเคยทำคลิปไว้เมื่อ4เดือนที่แล้ว แต่ว่าเป็นยังไงก็ยังอยู่นะครับผมก็ยังเลี้ยงอยู่ คนก็สูงใหญ่นะครับ เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเวลาของมันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ